กิจกรรมที่หน่วยทหารของกองทัพบกได้เข้าไปช่วยเหลือประชาชนกันบ้างครับมณฑลทหารบกที่ 37 ครับได้เดินหน้าให้ความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางในพื้นที่จังหวัดเชียงราย มณฑลทหารบกที่ 37 โดยชุดปฏิบัติการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านทานทองได้นำกำลังพลเข้าเยี่ยมเยียนประชาชนกลุ่มเปราะบางที่บ้านไร่หมู่ 7 ตำบลแม่เงินอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายจำนวน 3 ราย ซึ่งเป็นผู้สูงอายุครับโดยกำลังพลได้นำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มไข่ไก่ตลอดจนเครื่องนุ่งห่มกันหนาวและผ้าห่มกันหนาวซึ่งได้รับการสนับสนุนจากพระวัดห้วยปลากั้งและคณะผู้มีจิตศรัทธา ที่นำมาช่วยเหลือ ทั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ที่ยังขาดแคลนอาหารและเครื่องนุ่งห่ม พร้อมแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวพร้อมกันนี้กำลังพลได้พูดคุยสร้างกำลังใจและให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแก่ผู้สูงอายุและครอบครัวเพื่อให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆอีกด้วยครับ